ไม่ไม่ตัดไล่ข้างบนนะฮะเอาโคนเลยเหรอฮะ
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้แม่ง
อ๋อ
ตัดทีละใบ
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เอาไปเป็นต้นเลยครับ
สี่สิบห้าวัน
น่ากินมาก
จริงน่ากินมากชนครับพี่ชนผัก
<laughs>
ชนผักเขาบอกว่าผักสดต้องคู่กับคนหล่อ ลองชิมให้ดูก่อนฮะโอเคไหมฮะอร่อยไหมฮะ
โอเคครับ
โอเคต่อไปผมบ้างนะกินเลยนะ
<laughs>
อืมพี่ครับ ดี
ขาดน้ำสลัดครับตอนนี้ ชิมผักสลัดไหมครับ
ตัดพี่ตัดให้พี่คนสวยก่อนครับพี่คนสวย
อ่ะเดี๋ยวอีกตะกร้าหนึ่งเอามา
มาเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านมาร่วมชิมกับเราพี่คนสวยครับเชิญทานฮะ
อันนี้ไม่ต้องล้างเลยเหรอ
อืม ไม่ต้องล้างครับของเขาคุณภาพอยู่แล้วของดี มีประโยชน์ เป็นไงอร่อยไหมฮะ
อร่อยกรอบมาก
ยังไม่ทันเคี้ยวเลยแคลฮะเค
อันนี้แคลปะ
เป็นเคลครับ
ล
เคี้ยวแล้วจะกลืนแล้วเนี่ย
ยอดเลยเจียไต๋นี่ทำทุกอย่างเลยไหมฮะ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้แบบทำให้ชีวิตเกษตรกรง่ายขึ้นต้องบอกอย่างนี้ครับเกษตรกรน่ะคือเป็น
ครับผมเพราะว่า เจ๋งฮะ
partner สำคัญ
ครับ
ถ้าไม่มีเกษตรกรก็ไม่มีเจียไต๋เราอยู่กับเกษตรกรมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับฉะนั้นเนี่ยคือคนที่มีพระคุณสำหรับเรา
ครับผม
เราต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นี่คือเจตนารมณ์เจียไต๋ครับ
ครับผม ครับผมก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาศึกษาที่ศูนย์เกษตรเจียไต๋ได้นะครับผม
เกษตร เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นสามารถเข้ามานะครับ
ครับผม ครับ
หรือถ้ามาเป็นหมู่คณะ
อือฮึ
นะครับ อยากมาเยี่ยมชมเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาก่อนล่วงหน้าก็ได้นะครับ
ครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็มาเรียนรู้กับที่นี่ได้นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆขอบคุณ
ได้เลย ครับ เรียนเชิญนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับสุดยอด